สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NewVeerachai ครับ และในวันนี้เราจะมาคุยกันถึง AI ที่ชื่อว่า Perplexity นะครับ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะเคยใช้งาน Perplexity มาบ้างแล้วนะครับ ไม่มากก็น้อย วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งาน Perplexity ในการ generate รูปภาพกันครับ โดยณตอนนี้นะครับ Perplexity สามารถ generate รูปภาพได้แล้วนะครับ โดยเลือกได้หลากหลายโมเดล แต่โมเดลที่น่าสนใจและเราจะคุยกันในวันนี้ก็คือ Nano Banana แล้วก็ Seedream 4.0 ครับ โดยวิธีการเข้าใช้งานก็ไม่ยุ่งยากเลยครับ เข้าไปที่ perplexity.ai ได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการล็อกอินเข้าใช้งานตามปกติได้เลยครับ และณตอนนี้นะครับ Perplexity ก็ยังมีโปรโมชั่นอยู่นะครับ คือเปิดโอกาสให้เพื่อนๆสามารถใช้งานได้ฟรีนะครับ 12 เดือน โดยจะต้องเป็นบัญชีใหม่นะครับ แล้วก็ทำการชำระด้วย PayPal นะครับ แต่ว่าเขาจะไม่ตัดตังค์นะครับ เพื่อนๆก็สามารถสแกน QR Code นี้เพื่อสมัครได้เลยครับ และสำหรับเพื่อนๆบางท่านที่อาจจะยังไม่เคยใช้งาน Perplexity มาก่อนนะครับ ในช่องของเราก็มีทำคลิปไว้คลิปหนึ่งครับ ที่แนะนำวิธีการใช้งาน Perplexity นะครับ 85% ใน 15 นาทีสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเดี๋ยวผมจะแปะคลิปนี้ไว้ที่ท้ายคลิปนี้อีกทีหนึ่งนะครับ และเพื่อไม่เสียเวลาของเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งาน Perplexity ในการ generate รูปภาพกันครับ หลังจากที่เราล็อกอินเข้ามาแล้ว เราก็จะเจอหน้าจอแบบนี้นะครับ วิธีการเข้าไปเลือกโมเดลนะครับ ให้คลิกเลือกที่รูปโปรไฟล์ของเราตรงด้านซ้ายมือนี้ครับ จากนั้นเลือกที่เมนู Preference ตรงนี้ครับ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างครับ จะมีคำว่า Artificial Intelligence นะครับ แล้วก็จะมีเมนูที่ชื่อว่า Image Generation Model นะครับ ตรงนี้เราจะสามารถเลือกโมเดลในส่วนนี้ได้ครับ ก็จะมี Nano Banana Seedream 4.0 GPT Image 1 แล้วก็ Flux.1 ตรงนี้นะครับ โดยวันนี้เดี๋ยวผมจะขอทดสอบให้ดู 2 ตัวนะครับ ก็คือ Nano Banana แล้วก็ Seedream 4.0 เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ Nano Banana กันก่อนครับ พอเลือกเสร็จแล้วก็กด back ออกมาได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็นำ prompt ที่เราต้องการมาพิมพ์ในส่วนนี้ได้เลยครับ จากตัวอย่างแรกนะครับ ผมจะพิมพ์ว่าสร้างภาพแมวส้มเดินบนหลังคาบ้านในเวลากลางวันนะครับ จากนั้นก็กดเครื่องหมายลูกศรสีเขียวนี้ได้เลยครับ ทาง Perplexity นะครับก็จะทำการ generate รูปก็รอสักครู่หนึ่งครับ ก็จะได้ภาพออกมาแล้วครับ ซึ่งใช้เวลาไม่นานเลยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะลองพิมพ์เพิ่มเข้าไปว่าช่วยเพิ่มแมวสีขาวเข้าไปในภาพด้วยนะครับ แล้วก็กดส่งดูครับ กลายเป็นว่าผมขอให้เขาช่วยเพิ่มแมวสีขาว เขาดันเปลี่ยนแมวเป็นสีขาวให้ผมเฉยเลยนะครับ แมวสีส้มก็หายไปเลย แต่สังเกตว่าวิวก็จะเป็นวิวเดียวกันนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆอาจจะลองปรับเปลี่ยนพร้อมให้ถูกต้องอีกทีนึงนะครับ คราวนี้ผมจะลองให้เขาเปลี่ยนสัดส่วนภาพนะครับ โดยพิมพ์ว่าช่วยปรับสัดส่วนภาพเป็น 16:9 ในแนวนอนให้หน่อย กลายเป็นว่าเขาเอาแมวส้มกลับมานะครับให้ผม แต่ว่าสัดส่วนภาพก็ยังไม่เป็น 16:9 นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้วิธีนี้ครับ โดยการแนบไฟล์อ้างอิงนะครับ ว่าสัดส่วนภาพจะต้องเป็นภาพนี้ ผมจะแนบไฟล์ที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเปล่าๆแบบนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ prompt เข้าไปว่าช่วยปรับสัดส่วนภาพให้เหมือนกับภาพในไฟล์แนบ แล้วก็กดส่งดูครับ คราวนี้ก็ได้แล้วนะครับ ก็จะเป็นการปรับสัดส่วนภาพออกมาเป็นแนว 16:9 ตามภาพอ้างอิงที่ผมแนบเข้าไป คราวนี้ผมลองแก้ไขเพิ่มเติมต่ออีกครั้งหนึ่งครับ โดยการพิมพ์ไปบอกว่าช่วยเพิ่มแมวสีดำเข้าไปในภาพด้วยนะครับ โอเคครับ ก็ได้ออกมาแล้วนะครับ เป็นแมวสีส้ม แมวสีขาว แมวสีดำ แล้วก็บรรยากาศพื้นหลังยังคงเดิมแบบนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้งาน Google Nano Banana ผ่าน Perplexity นะครับ เดี๋ยวโมเดลต่อไปเราไปดูกันครับว่า Seedream จะทำงานออกมาเป็นยังไงบ้าง วิธีการเปลี่ยนโมเดลก็เหมือนเดิมครับ เข้าไปที่ Account นะครับ เลือกที่ Preference ครับ แล้วก็เลือกที่ Image Generation Model ตรงนี้ เราก็เปลี่ยนจาก Nano Banana เป็น Seedream 4.0 ครับ จากนั้นก็กด Back กลับไปได้เลยครับ ผมจะเริ่มด้วย prompt เซตเดิมเหมือนเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือเริ่มจากการให้เขาสร้างภาพแมวส้มเดินบนหลังคาบ้านในเวลากลางวันก่อน แล้วก็กดส่งครับ รอสักครู่เดียวก็ได้ภาพออกมาแล้วนะครับ ภาพดูชัดคมสวยเลยนะครับสำหรับโมเดลนี้ก็เป็นอีกโมเดลหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ prompt เพิ่มเติมไปครับว่าช่วยเพิ่มแมวสีขาวเข้าไปในภาพด้วย เดี๋ยวเราลองดูกันครับว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไง อันนี้จะเป็นภาพต้นแบบนะครับ แล้วนี้ก็เพิ่มน้องแมวสีขาวเข้าไป ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เป็นการปรับแต่งภาพโดยที่ยังใช้องค์ประกอบภาพเหมือนเดิม คราวนี้ผมจะขอลองให้เปลี่ยนสัดส่วนภาพเป็น 16:9 นะครับ แล้วก็กดส่งดูครับ เดี๋ยวเราลองดูกันครับว่า Seedream จะทำได้เลยหรือเปล่า ก็ทำได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องใช้ภาพอ้างอิงเข้าไปช่วยด้วยนะครับ ก็จะได้ภาพ 16:9 ออกมา ต่อไปพร้อมสุดท้ายครับ เดี๋ยวจะลองให้เขาเพิ่มเจ้าแมวสีดำเข้าไปในภาพด้วยครับว่าภาพจะออกมาโอเคเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ โอ้ออกมาเพิ่มให้ด้วยครับ เป็นแมวสีดำแต่เพิ่มมาให้ 2 ตัวเลยนะครับ เกินตามที่สั่งไปสักหน่อย แต่คราวนี้วิธีการแก้คือเราอาจจะต้องพร้อมให้ชัดเจนมากขึ้นครับว่าเป็นการเพิ่มแมวสีดำจำนวน 1 ตัวในลักษณะนี้ วันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆที่มาฝากกันในลักษณะนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจในการใช้งาน Perplexity ก็อย่าลืมเข้าไปรับสิทธิ์การใช้งานฟรีกันด้วยนะครับ และก่อนจะจบคลิปนี้กันไปนะครับสำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนช่องของเรานะครับ ตอนนี้ช่องของเรามี 2 คอร์สที่เปิดอยู่นะครับ คอร์สแรกชื่อว่า Midjourney Masterclass นะครับ จะเป็นการสอนการใช้งาน AI ที่ชื่อว่า Midjourney นะครับ ร่วมกับ Google Nano Banana เพื่อสร้างภาพออกมาให้ตอบโจทย์ตามจินตนาการของเพื่อนๆนะครับ แล้วก็นำภาพเหล่านั้นมาทำเป็นคลิปสั้นด้วย Midjourney รวมถึงการ generate เพลงต่างๆนะครับ การตัดต่อ รวมถึง AI ที่เกี่ยวข้องตัวอื่นด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถดูรายละเอียดได้นะครับ โดยการแอดไลน์มาคุยกันได้นะครับที่ @NewVeerachai และพิมพ์คำว่า AI นะครับ หรือดูลิงก์ในคำอธิบายคลิปนี้ก็ได้ครับ และก็สามารถทดลองเรียนได้ฟรีครับในลิงก์ข้างต้นที่ผมบอกไว้ และอีกหนึ่งคอร์สนะครับที่เพิ่งเปิดมาไม่นานก็คือ AI YouTube Podcast Masterclass เป็นคอร์สที่สอนการใช้งาน AI นะครับเพื่อนำมาประกอบกันเป็นคลิป Podcast บน YouTube นะครับ โดยเราจะสอนกันตั้งแต่การหาไอเดีย การคิดสคริปต์ การเจนภาพประกอบ การตัดต่อ แล้วก็การนำคลิปขึ้น YouTube เพื่อเปิดสร้างรายได้เลยครับ โดยหลังจากเพื่อนๆเรียนคอร์สนี้ไปแล้วนะครับ เพื่อนๆจะกลายเป็นผู้คุมคลังแสง AI ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดครับ เพื่อเปิดสร้างรายได้นะครับ และนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ช่องที่ผมทำมาประมาณเดือนที่ 3 นะครับ ในเดือนกันยายนที่ผ่านมามีรายได้ประมาณ 30,000 บาทครับ เดือนตุลาคมมีรายได้เข้ามาประมาณ 40,000 บาท และณวันนี้นะครับ เดือนพฤศจิกายนผ่านไปประมาณครึ่งเดือน มีรายได้เข้ามาแล้วประมาณ 22,500 บาทครับ และสำหรับเพื่อนๆที่สนใจคอร์สนี้สามารถแอดไลน์มาได้ที่ @NewVeerachai นะครับ และพิมพ์คำว่า YT เพื่อรับรายละเอียดและโปรโมชั่น แล้วก็ลิงก์สำหรับทดลองเรียน 4 บทแรกได้ฟรีครับ วันนี้ก็ขอฝากไว้สั้นๆเท่านี้ครับ แล้วพบกันในคอร์สนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ